สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมแชมป์แล้วครับและนี่ก็คือรายการ พูดมั่ว ก็สืบเนื่องมาจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับที่ผมได้พูดถึงตำนานเกี่ยวกับโลกุโลกุบินะครับหรือว่าผีสาวคอยาวเนี่ยซึ่งจริงๆก็ผมก็มีอีกตำนานหนึ่งนะที่อยากจะหยิบยกมาเล่าเหมือนกันนะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องของตำนานสิ่งลี้ลับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งเรื่องที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผีไร้หน้าหรือว่ามูจินะนั่นเองครับ ผีไร้หน้านะครับก็นับเป็นอีกหนึ่งตำนานโยไคที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆเลยนะครับก็ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีการหยิบยกตำนานของผีไร้หน้านะครับไปทำเป็นการ์ตูนหรือว่าภาพยนตร์ต่างๆมากมายเลยนะครับอาทิเช่นอินุยาชะนะครับหรือว่าอย่างการ์ตูนที่โด่งดังมากๆในปัจจุบันอย่างเรื่องโดราเอมอนเนี่ยก็มีการหยิบคอนเซปต์ของผีไร้หน้าเนี่ยไปทำอีกด้วยโอเคเกริ่นมาขนาดนี้แล้วนะครับก็เข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้นะครับผมมีตำนานเกี่ยวกับผีไร้หน้านะครับหรือว่ามูจินะเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับก็ก่อนที่จะไปรับชมตำนานนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครกดแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นนะครับเราต้องย้อนกลับไปในสมัยเอโดะนะครับให้นึกสภาพประเทศญี่ปุ่นสมัยก่อนนะครับเมื่อในอดีตเนี่ยคือมันไม่ได้มีความเจริญรุ่งเรืองเท่ากับในสมัยนี้ใช่ไหมมันไม่ได้มีตึกรามบ้านช่องอะไรมากมายนะครับภูมิประเทศเนี่ยมันก็ยังเป็นป่าเขาเป็นภูเขาอะไรอยู่เป็นธรรมชาติอยู่นะครับมันไม่ได้มีความศิวิไลอะไรเหมือนสมัยนี้นะครับมันจะมีถนนอยู่เส้นหนึ่งครับที่มีชื่อว่าถนนอาคาสกะครับให้เพื่อนลองนึกภาพนะครับถนนเส้นนี้เนี่ยมันเป็นถนนที่ทอดยาวมากๆเลยนะครับแล้วก็ริมสองฝั่งถนนเนี่ยในตอนกลางคืนนะครับมันจะมีแต่ต้นไม้บรรยากาศเนี่ยมันจะดูวังเวงนะครับมันไม่ได้มีไฟอะไรเลยนะครับก็คือวังเวงแล้วก็ชวนหลอนเป็นอย่างมากเลยนะครับผู้คนที่เขาเนี่ยอาศัยอยู่ในละแวกนั้นเนี่ยเขาก็หวาดกลัวถนนเส้นนี้นะครับเพราะว่ามันมีตำนานบอกว่าถนนเส้นนี้นะครับมันมีมุจินะอาศัยอยู่นะครับหรือว่าผีไร้หน้าอาศัยอยู่ซึ่งผีไร้หน้าเนี่ยชอบมาหลอกหลอนผู้คนนะครับที่สัญจรไปมาในเวลากลางคืนเนี่ยอยู่หลายๆครั้งครับผู้คนเนี่ยก็เลยจะไม่นิยมออกมาเดินเพ่นพ่านในเวลากลางคืนบนถนนเส้นนี้ครับจนกระทั่งมีอยู่คืนนึงนะครับได้มี ชายนะครับชายหาบเร่ขายของอ่ะให้นึกสภาพคนขายของที่ไม่ได้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับเขาเนี่ยเป็นชายต่างถิ่นครับเขาเนี่ยได้มาขายของแต่แถวบริเวณใกล้ๆกับหมู่บ้านที่มีถนนเส้นนี้นะครับจนกระทั่งเวลาเนี่ยล่วงเลยไปจนถึงตอนกลางคืนครับชายหาบเร่คนนี้นะครับเขาเนี่ยก็ได้เดินทางบนถนนเส้นนี้อยู่เพียงคนเดียวครับเรียกได้ว่ารอบๆบริเวณนั้นเนี่ย มีเพียงแค่ชายหาบเร่คนนี้ครับที่เป็นมนุษย์คนเดียวที่ยืนอยู่บนถนนเส้นนั้นครับชายหาบเร่นะครับเขาเนี่ยก็ได้เดินตามถนนไปเรื่อยๆนะครับให้นึกสภาพถนนนะครับสองข้างทางเนี่ยมืดตื้อๆมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับมีแค่ไฟสลัวสลัวที่ชายคนนั้นถือตะเกียงอยู่ค่อยๆเดินผ่านไปนะครับจนกระทั่งชายคนนั้นนะครับเขาเนี่ยก็ได้เดินเดินเดินไปตรงถนนเรื่อยๆนะครับอยู่ๆครับเขาก็ได้ยินเหมือนกับว่าเป็นเสียงของ เสียงร้องไห้ปริศนานะครับเหมือนกับว่าเป็นเสียงของผู้หญิงนะครับที่ร้องไห้อยู่นะครับสะอึกสะอื้นนะครับลอยมาตามลมซึ่งชายคนนั้นนะครับเขาก็พยายามมองหานะต้นตอของเสียงนะครับเขาก็พยายามมองซ้ายมองขวามองไปทั่วนะครับแต่ว่าไม่ว่าเขาจะหาเท่าไหร่นะครับเขาก็ไม่เจอต้นตอของเสียงนั้นครับเขาเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ครับเขาก็ได้แต่เดินไปตามถนนเส้นนั้นไปเรื่อยนะครับจนกระทั่งชายคนนั้นนะครับเขาเนี่ยได้เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยใช่ไหมชายคนนั้นนะครับเขาเนี่ยก็ได้ไปเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งครับซึ่งผมขออธิบายลักษณะของหญิงสาวนะครับที่เขาเจอเนี่ยคือหญิงสาวคนนั้นนะครับเขาเนี่ยสวมชุดด้วยชุดกิโมโนเก่าๆนะครับผมเผ้ารุงรังดูกระเซาะกระเซิงดูมอมแมมมากท่าทางของสาวคนนั้นนะครับเขาเนี่ยเอ่อเรียกว่านั่งอยู่ริมทางแล้วกันแบบลักษณะการนั่งเขาคือคือนั่งชันเข่าอะนะคือนั่งชันเข่าแล้วก็เหมือนกับหน้าของเขาคือมือเขาปิดหน้าอยู่แล้วผมของเขาเนี่ยก็กระเซาะกระเซิงใช่ไหมผมของเขาก็ปิดหน้า ชายหนุ่มคนนั้นนะครับมองไม่เห็นใบหน้าของหญิงสาวคนนี้เลยนะครับแต่ว่าหญิงสาวคนนี้เนี่ยคือเขาเนี่ยกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่นะครับซึ่งนี่นะครับก็เป็นต้นตอของเสียงร้องไห้ปริศนาที่ชายหนุ่มหาบเร่นะครับเขาได้ยินมาก่อนหน้านี้นะซึ่งเมื่อชายหนุ่มหาบเร่นะครับเขาเดินไปที่หญิงสาวคนนั้นนะครับเขาก็ด้วยความที่เป็นพลเมืองดีนะด้วยความหวังดีนะครับเขาก็รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นถนนที่เปลี่ยวแล้วก็มันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับมีผู้หญิงมาอยู่ที่นี่เพียงลำพังเนี่ยมันอันตรายนะเขาเนี่ยก็เดินไปหาผู้หญิงคนนั้นนะครับแล้วก็เอ่ยปากถามเธอว่าทำไมเธอเนี่ยถึงต้องมาอยู่ที่นี่คนเดียวด้วยเธอมีครอบครัวหรือเปล่าประมาณว่าทำไมเธอถึงมาร้องไห้อยู่ที่นี่ตัวคนเดียวนะครับแต่ไม่ว่าชายหนุ่มคนนั้นนะครับเขาจะยิงคำถามไปมากเท่าไหร่นะครับหญิงสาวคนนั้นเนี่ยก็ไม่มีทีท่าที่จะตอบกลับเขาเลยนะครับได้แต่ร้องไห้อยู่อย่างนั้นนะครับไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรกับเขาเลยนะครับจนกระทั่งด้วยความเป็นห่วงของชายหาบเร่คนนั้นนะครับชายหาบเร่นะครับได้ยิงคำถามไปอีกว่าประมาณว่าจะขออาสาพาหญิงสาวคนนั้นนะครับกลับไปส่งที่บ้านเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นห่วงผู้หญิงคนนั้นครับแต่ว่าก็ตามเคยครับหญิงสาวปริศนาคนนั้นเนี่ยเขาก็ยังร้องไห้อยู่ครับแล้วก็ไม่ตอบไม่ตอบโต้อะไรกับชายหาบเร่คนนั้นเลยนะครับจนกระทั่งคุยไปคุยมาสักพักหนึ่งนะครับอยู่ๆครับหญิงสาวคนนั้นเนี่ยที่กำลังร้องไห้อยู่นะครับอยู่ๆเธอก็หยุดร้องไห้ขึ้นมาแบบกระทันหันเลยนะอยู่ๆแบบหยุดตุ๊บเลยนะครับแล้วก็เธอเนี่ยก็ค่อยๆหันหน้านะครับเงยหน้าขึ้นมามองไปที่ชายหนุ่มหาบเร่คนนั้นครับผมของเธอนะครับที่ปิดหน้าอยู่เนี่ยค่อยๆสยายออกนะครับเผยเห็นใบหน้าของเธอนะครับใบหน้าของหญิงสาวคนนั้นนะครับปรากฏว่าใบหน้าของเธอเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับไม่มีตาไม่มีคิ้วไม่มีจมูกไม่มีปากไม่มีอะไรเลยครับใบหน้าของเธอเกลี้ยงเกลาเลยครับเป็นหน้าเปล่าๆเปรียบเสมือนกับอ่าเป็นไข่เป็นไข่เป็นไข่ที่เรียบเนียนไม่มีอะไรเลย นะครับชายหนุ่มคนนั้นนะครับเมื่อได้เห็นดังนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยนะว่าเอ้ยโดนผีหลอกแล้วนะครับด้วยความตกใจนะครับเขาเนี่ยก็ได้รีบวิ่งหนีไปเลยนะครับคือวิ่งไปไม่คิดชีวิตเลยนะครับข้าวของอะไรที่ตัวเองถือมาเนี่ยก็คือทิ้งหมดเลยนะครับวิ่งหนีไปตามถนนเส้นนั้นครับในใจของเขาเนี่ยก็คิดว่าอยากที่จะแบบหาใครสักคนเนี่ยมาในที่แห่งนี้นะครับคืออยากหาเพื่อนนะครับอยากจะหามนุษย์คนอื่นที่อยู่บนถนนเส้นนี้เหมือนกันนะครับเขาเนี่ยก็วิ่ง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 ไปตามทางเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งวิ่งไปสักระยะหนึ่งนะครับปรากฏว่าเขาเนี่ยหันหลังกลับไปมองนะคือไม่เห็นวี่แววของหญิงสาวคนนั้นแล้วนะครับไม่ได้ยินเสียงร้องไห้คือคิดว่าตัวเองเนี่ยก็คงรอดแล้วแหละคิดว่าตัวเองเนี่ยปลอดภัยแล้วจนกระทั่งนะครับชายหาบเร่คนนั้นเนี่ยเขาก็ได้เดินตามถนนเส้นนั้นไปเรื่อยๆครับเดินไปเดินไปนะครับบรรยากาศก็วังเวงนะเงียบสงัดเลยนะครับในใจของเขาตอนนี้เนี่ยก็คือกลัวมากๆเลยนะครับเขาเขาอยากที่จะหาบ้านคนหรือว่าอะไรก็ได้เนี่ยมาเป็นที่พักพิงตอนนี้นะครับจนกระทั่งเขาเดินไปเรื่อยๆนะครับสายตาของเขาเนี่ยก็ได้ไปเจอกับเอ่อเรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกระท่อมเล็กๆนะครับซึ่งเขาเดินเข้าไปเนี่ยปรากฏว่ากระท่อมแห่งนั้นเนี่ยก็เป็นร้านโซบะครับเป็นร้านขายโซบะเก่าๆนะครับที่ยังเปิดขายอยู่นะครับก็คือมีไฟลอดออกมาจากร้านโซบะนั้นน่ะคือในใจของชายหนุ่มคนนั้นก็คืออุ่นใจแล้วก็คือคิดว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเจอชาวบ้านและเจอเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้วนะครับเขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปในร้านโซบะนั้นนะครับเพราะหวังว่าอยากจะหาคนมาเคียงกายนะเขาเนี่ยได้พบกับพ่อค้าโซบะคนหนึ่งครับที่เป็นคุณลุงที่ค่อนข้างจะสูงอายุหน่อยนะโดยที่คุณลุงคนนั้นเนี่ยครับท่าทางที่ใจดีมากๆเลยนะคุณลุงคนนั้นนะครับเขาก็ได้ถามชายหนุ่มว่าประมาณว่าชายหาบเร่คนนั้นเนี่ยเขาเดินมาในท่าทีที่ค่อนข้างที่จะตกใจใช่ไหมแตกตื่นมากเลยลุงเนี่ยก็เลยถามว่าทำไมถึงวิ่งมาด้วยท่าทีที่แตกตื่นแบบนั้นเจ้าวิ่งหนีอะไรมาหรือเปล่าทำไมทำท่าเหมือนเจอผีมาเลยนะครับชายหนุ่มคนนั้นนะครับเขาเนี่ยด้วยความที่เขาตกใจนะเขาก็เลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เขาเนี่ยได้ไปเจอกับหญิงสาวนะครับแล้วก็หญิงสาวคนนั้นเนี่ยไม่มีใบหน้าเนี่ยให้คุณลุงฟังนะครับคุณลุงขายโซบะนะครับเมื่อได้ยินเช่นนั้นเนี่ยเขาก็เชิงแบบว่าไม่เชื่อนะก็แบบหัวเราะออกมาหัวเราะกลบเกลื่อนนะครับแล้วก็บอกว่าชายหาบเร่คนนั้นเนี่ยอาจจะตาฝาดก็ได้นะครับก็ชายหาบเร่คนนั้นเนี่ยก็ยืนยันนะครับเสียงแข็งเลยว่าเออสิ่งที่เขาเจอมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะเขาเนี่ยไม่ได้ตาฝาดนะจนกระทั่งลุงเขาเนี่ยก็เออเออคุยคุยไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งกำลังคุยถูกคอเลยกำลังคุยเริ่มชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะผ่อนคลายก็เริ่มที่จะรู้สึกว่าจิตใจเนี่ยค่อนข้างที่จะหายตื่นกลัวขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับอยู่ๆคุณลุงขายโซบะเนี่ยเขาก็เงียบไปครับเงียบไปแล้วก็แสยะยิ้มแบบน่ากลัวนะให้ให้นึกภาพนะก็คือจากที่เขาเล่ามาคือเขาเนี่ยแสยะยิ้มแบบน่ากลัวเลยนะแล้วก็ อยู่ๆนะครับคุณลุงเนี่ยก็เอามือปิดหน้าตัวเองครับแล้วก็บอกกับชายหนุ่มว่าเออไอ้หนุ่มหญิงสาวที่นายเจอเมื่อตะกี้นี้เนี่ยหน้าตาเนี่ยเป็นแบบนี้หรือเปล่าคุณลุงนะครับค่อยๆเอามือที่ปิดหน้าตัวเองออกเนี่ยค่อยๆเปิดออกมาเปิดเผยใบหน้าคุณลุงนะครับที่ไม่มีอะไรเลยเหมือนกันไม่มีคิ้วไม่มีจมูกไม่มีปากไม่มีอะไรเลยนะครับใบหน้าของคุณลุงเนี่ยเกลี้ยงเกลาเหมือนกับหญิงสาวที่ชายหนุ่มคนนั้นเพิ่งเจอมาก่อนหน้านี้ไม่มีผิดนะครับเมื่อชายหาบเร่นะครับเห็นดังนั้นเนี่ยเขาก็ตกใจตกอกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับคือโดนผีหลอกอีกแล้วนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยคือไม่ได้วิ่งออกไปไหนแล้วนะคือตกใจจนสุดขีดจนตัวเองเนี่ยสลบไปเลยนะครับก็จนกระทั่งนะครับเวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยไปนะครับจนเวลาก็เข้ารุ่งเช้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับปรากฏว่าชายหนุ่มคนนั้นนะครับเขาก็ตื่นขึ้นมาโดยที่ตัวของเขาเองนะครับไม่ได้อยู่ที่ร้านโซบะอะไรเลยนะครับเขาตื่นขึ้นมาบนถนนเส้นนั้นที่รอบๆตัวเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับว่ากันว่าหลังจากนั้นนะครับชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้กลายเป็นคนวิกลจริตไปเลยครับก็คือกลายเป็นคนบ้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นเพราะว่าโดนผีหลอกมาสติแตกนะครับบ้าเลยนะครับนี่นะครับก็จะเป็นตำนานที่เกี่ยวกับผีไร้หน้านะครับที่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะโด่งดังพอสมควรเลยคิดว่าหลายๆคนที่ฟังเนี่ยบางคนเนี่ยก็อาจจะเคยได้ยินตำนานนี้มาจากที่อื่นกันมาแล้วบ้างนะครับบางตำนานนะครับก็มีได้กล่าวอีกว่าผีไร้หน้าหรือว่ามุจินะเนี่ยเป็นโยไคที่ ไม่ค่อยที่จะทำร้ายมนุษย์สักเท่าไหร่นะครับเขาก็เลยถือว่าโยไคตนนี้เนี่ยไม่ค่อยที่จะเป็นอันตรายมากนะครับแต่แต่ที่ฟังเมื่อกี้ก็ดูอันตรายอยู่นะแต่ว่านิสัยของโยไคตนนี้เนี่ยก็คือจะไม่ทำร้ายมนุษย์นะครับอย่างมากก็แค่ทำให้มนุษย์เนี่ยตกใจกลัวเฉยๆอย่างดังเรื่องเล่าที่เล่าไปเมื่อกี้นะบางตำนานนะครับก็มีความเชื่อว่าผีไร้หน้าเนี่ยอาจจะเป็นพวกทานุกิหรือว่าอะไรที่ตามตำนานญี่ปุ่นนะครับพวกจิ้งจอกอะไรเนี่ยที่สามารถที่จะแปลงกายเป็นอะไรก็ได้นะครับบางตำนานเนี่ยก็มีความเชื่อแบบนี้เหมือนกันนะครับโอเคก็สำหรับเรื่องราวของผีไร้หน้าหรือว่ามูจินะในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้ครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากพลาดเรื่องราวที่ผมจะหามาเล่าให้เพื่อนฟังอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่เนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ